สวัสดีครับ เกิดอะไรขึ้นครับผม จู่ๆก็ ลงไปเล่นน้ำ ดูดูดูเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันนะครับ หลุดโซ่โอ้ ไปดูฝั่งนู้นกันครับหลุดโซ่ครับโซ่หลุด หรือว่าสเกิลหลุดหรือเปล่า เราไปเช็ครอยก่อนนะครับ ลงไปน้ำสระเขาแล้ว เช็คก่อนนะครับโอ้ ตัวยูหลุดนะครับตัวยูหลุด แล้วก็ ลงไปเล่นน้ำเลยนะครับ จะขึ้นมาง่ายไหมนี่นู่นปูเป้ก็อยู่ฝั่งนู้นครับคนละฝั่งกัน
เธอระวังนะ
มาขึ้นมาทองคูณเร็วๆ ขึ้นมากินนมเร็วๆ
มากินนมเร็วเร็วเร็วขึ้นมาเร็ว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  ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมากินขนม มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วกินขนมเร็ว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 
เร็วๆ เอาขนมมาล่อก่อน
มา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 
โอ้โห
โซ่ขาด นะช้างไม่มีโซ่
เต้นเลยเต้นเลยเต้นเลยเต้นกันเลย
อย่าลงมาง่ายเด้อมีดเมิดไม่มีนั่น อ่ะเร็วเร็วเร็วคุณ
เอาขนมมาล่อก่อนครับผมจะขึ้นมาไหมนี่ น้ำขุ่นหมดแล้ว ล่อเอาต้องหาขนมมาล่อก่อน เดี๋ยวต้องเล่น เล่นให้อิ่มๆแล้วขึ้นมาเอง
เร็ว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 ขึ้นมาเร็ว มากินอีกเร็วเร็ว
มาเร็วมาเร็ว เย็นแล้ว มาไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ขนมหมดก็ไปอีก งานนี้ต้องถอดกางเกงลงแปลวแล้วนะครับ
เผื่อเลย
งั้นไม่ขึ้นมาให้ครับผม เลย
ระวังเด้อ
นะคุณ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 เร็วเร็วเร็วพุ่นอะว่ายน้ำไปพุ่น ว่ายน้ำหาปูเป้เลย ลอยไปหาปูเป้เร็วเร็วเร็ว
เอาเร็ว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  มากินขนมเร็วเร็วเร็ว
วันนี้ขึ้นยากด้วยครับผมแล้วต้องรอให้เล่นให้อิ่มๆก่อนเดี๋ยวขึ้นเองนะครับผม โอ้ลอยไปหาปูเป้พุ่น
เตะมาเร็ว ไป
ไปกันครับผมงานนี้ต้องใช้ ช้างต่อครับ เพราะว่า ทองคูณไม่ขึ้นครับผม ปูเป้ไปล่อเอาครับ มา มานางต่อครับนางต่อของเราไม่รู้ว่า ทองคูณจะขึ้นมาหรือเปล่า มาขี่มานี่นะลบเอางาใหม่หน่อยไหม ขี่ลงหนามไปยัง รอก่อนรอก่อนหานี่เดี๋ยว ทองคูณ อยู่ในน้ำอยู่เลย ขึ้นมาเร็วเร็วมาหาผู้สาวเร็วเร็ว ทองคูณ
จำสูตรเลยจี
มาเดินมาเดินมาเดิน ยืนรอยืนรอทองคูณอยู่ตรงนี้แหละ
สร้างขาด
รออยู่ครับ รอพระเอกของเราอยู่ กำลังกินหญ้าอยู่บนน้ำ อยู่ในน้ำ จะมาง่ายไหมจะขึ้นไหมทองคูณ กินหญ้าให้อิ่ม ถ้าหญ้าไม่หมดจะขึ้นมาไหมเนี่ย เออนั่น เออมามามา เร็ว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 มาเลย
เฮ้ยมาล่ะ เอิ้นบอกยังเอา
เดี๋ยวรอเอารอเอาก่อนครับ
เอิ้นบอกพ่อ ยังงงหลายเกิดเป็นคนเลย
บรรยากาศก็ดีครับฝนตกเพิ่งเสร็จไปเนี่ย
ฝนตก
ช้างก็เลยคึก
อยู่บ้านฝนตกบ่
ตอนนี้ได้เปลี่ยนควานนะคะ ให้ควานโนขึ้น
โอ้ยทำนี่เองนะอันนี้มันเมื่อคืนแม่
ควานโนขึ้นไปเทียบอยู่ตรงโน้นนะคะ
เอาหอข้างนอก
ดูนะคะ ว่าจะขึ้นไหมอ่ะ
เอาสร้างอีกตัวหนึ่งไปรอเอาสร้างตัวเมียไปรอเอา
เราต้องใช้นางนกต่อ
สร้างง่ารุด
อ้าวปูเป้ไปเรียกแฟนนะคะ จะขึ้นไหมเนาะมารอลุ้นไปด้วยกันนะคะแม่แม่ ไม่ยอมนะคะ ยังไม่ยอมขึ้น ยังเดินต่อไปเรื่อยๆ ทีมงานก็เดินต่อไปนะคะ ทองคูณวันนี้เป็นอะไรเนาะ สงสัย งอนสาวหรือเปล่า โน่นนะคะพ่อเรียกก็ไม่มานะคะ ทำเหมือนหูทวนลมไม่ได้ยินอะไร <laughs> ส่วนปูเป้ก็ยืนรอ วันนี้หนุ่มไม่สนใจเลย ไปแล้วไปเล่นน้ำไปเรื่อยแล้ว
เอก
อ้าวปูเป้กำลังขึ้นมานะคะ ทองคูณไม่ยอมเลยนะคะแม่ ป๊าดเสียงอย่าง น้ำฟัดน้ำปูเป้ก็จะ
เล่นน้ำ
ล่อผู้บ่าวก็ยังไม่ขึ้น
เธอต้องใช้ กลเม็ดเด็ด
เล่ร้อยมารยาควักออกมา
เธอต้องใช้มันยาหญิงร้อยเล่มเกวียนนะปูเป้
<laughs> โอ้ยแบบเล่นน้ำอยู่ทางนู้นคือแบบ ตุมตามตุมตามเลยนะคะแม่แม่
แล้วทางไปก็ลำบาก สวัสดีค่ะ
โอ้ดีนะคะมันไกลห่างหมู่บ้านนะคะ
ก็ เสียระทึกนะคะทองคูณ
เฮ้ยจะจับได้ปะเนาะทองคูณนะคะมารอรุ้นไปด้วยกันเด้อแม่แม่
เราต้องให้
อ่าปูเป้จะร้องแล้วนะคะจะร้องจะร้องให้หนุ่มขึ้นมานะคะ จกแล้วนะคะ เออ เออเดินไปหากันแล้วนะคะแม่แม่เดินไปหากันดูเห็นแต่งวง เออจกหางอยู่ค่ะละ ไปจก <laughs> มารยานะคะมารยามาแล้วนะคะ
ขึ้นมาแล้วครับผมขึ้นมาแล้วเอาปูเป้มาล่อนะครับ มาผูกไว้นะครับผม ตรงนู้นครับ มันขึ้นยากเลย มันมึน เอาลงไปขึ้นแล้วหาที่ขึ้นไม่ได้ครับฝั่งมันชันแล้วก็มันลื่นด้วยนะครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวหาที่ขึ้นใหม่ ต้องเอาตัวเมียมาล่อนะครับไม่งั้นไม่ขึ้นง่ายมาแล้วครับมาแล้วหาหาร่อง ปูเป้ก็ไปรอรับอยู่นะ <laughs> มาแล้วครับผมเริ่มขึ้นมาแล้วเริ่มเห็นหน้าแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่าง อันตรายหมดนะครับเราต้อง ป้องกันไว้ก่อนนะครับผม จะขึ้นมาก็ขึ้นไม่ได้ครับมันลื่น ฝนตกไปเพิ่งเสร็จแล้วก็ฝั่งมันชันเลยมันก็ลื่นนะ ขึ้นยากครับผม นะครับขึ้นแล้วนะครับขึ้นมาแล้วเราต้องแอบแอบก่อนนะครับผมเดี๋ยวให้เดินมาหาปูเป้เราค่อยเข้าไปจับเอานะครับ นี่ครับบรรยากาศ แต่ละคน แอบแอบครับแอบแอบ เราจะเข้าใกล้ไม่ได้ครับเดี๋ยวกลัวทองคูณไม่มานะครับ นู่นครับผม หน้าง่าขาวพับๆอยู่นะครับ ยืนกินอะไรอยู่ทองคูณ มาแล้วครับเริ่มย่องมาแล้วครับเริ่มย่องมาแล้วครับ ตาก็เหลือกดูคนด้วยนะครับ ว่ามีคนจอบดูอยู่เปล่า มาแล้วมาแล้ว มาเร็วทองคูณมาเร็วๆ อ่ะ ไม่สนใจสาวเลย หาของกินก่อน กว่าจะมาถึงปูเป้ต้องคูณเดินย่องย่องอยู่ครับ โอ้ยลีลาเนาะพระเอก มาแล้วมาแล้วอยู่ด้วยกันแล้วครับผมเดี๋ยวรอ จังหวะเข้าไปจับเอานะครับ ไป ไปแล้วครับผมมาแล้ว นี่ก็กำลัง จกจกกันอยู่ครับ กว่าจะล่อขึ้นมาได้เนาะ ใช้เวลาดนเติบครับ นานพอสมควรนะครับผม ก็ขึ้นมาแล้วนะครับถ้าไม่มีช้าง มีเมียมาล่อนี่คือไม่ขึ้นง่ายนะครับผม เอาคุณเอา
เออเอา
<coughs>
มายังมามาไปเลย
ไป
เออเอา
เอา โอเคครับ
ครับ ครับ
ครับผมจับได้แล้วเอ
เออจับไม่ยากหรอกแค่มันเล่นน้ำแห้ง
อ มันเล่นน้ำแรงครับแล้วก็
ได้เล่นน้ำแห้งเราไม่ลงเนาะ
เราก็ไม่กล้าเสี่ยงลงไปเอานะครับเพราะว่าวัยรุ่นอยู่เนาะ
ถามว่านิสัยดีไหมดีนะครับ
นิสัยดีนะครับ
แต่เราไม่เรา save ดีกว่า
เดี๋ยวกลัวเสียเปรียบเขาครับเพราะว่าอยู่ในน้ำเราวิ่งไม่ได้ครับ
เพราะว่าอยู่ในน้ำเราเสียเปรียบเขา เราต้อง
ฝาก
มาพี่มามา
ครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับผม
ครับผม
ในเวลา on tour รอบเย็นต่อเลยครับผม
ก็ดีเลย ก็ดีเลยไม่ต้องอาบน้ำยากเลยนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะไปล้างปูเป้แล้วก็ ไป
ไปครับ
ขึ้นเลยครับ
มาลงมาพี่มา มา
เจอกันในคลิปหน้าไลฟ์หน้านะครับผมสวัสดีครับ